สว่างนะครับ แล้วไฟเลี้ยวที่ DK เป็นสีเหลืองนะ อ่า ก็ตรวจสอบผลงานนะครับ อ่ะ เปิดก่อน นี่นะครับ โคมที่ DK ทุกโคมนะครับ เราทำจากโคมแท้อย่างเดียวนะครับ โคมแท้เกาหลีนะครับ เป็นโคมมีโลโก้นะครับ ไม่มีโคมปลอมขายที่ DK นะครับ เพื่อนๆครับ อ่า นี่นะครับ ก็ช่างโดนะครับทำการเช็คนะครับ ฝาท้ายนะครับ ไฟฟ้านะครับ ว่าใช้งานได้ตามปกติหลังติดตั้งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันที่เอาเป็นว่าเราอยู่ซอยละลายซับแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็มาติดตั้งกับงาน
Kia Carnival จ้ะ
Kia Carnival นะครับก็
ตัวเจ็ดที่นั่ง
จะเป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้เป็นลีมูซีนเราก็มาทำการอัปเกรดนะครับ ในชุดไฟท้ายนะครับ เรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณนะฮะพี่นกนะครับ กับการอัปเกรดไฟท้ายของเรานะครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงครับ
สบายสบายครับ
สบายสบายครับ แต่ตอนมาคือไม่ค่อยสบายครับ <laughs> รถติดเกิน
ติดไม่ไหวครับ
รถติดไม่ไหวนะครับ ในการติดตั้งงานนะครับ ผมพาคุยไปเรื่อยนะ นี่นะครับ ก็จะมีการกั้นรอย ซึ่งเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งนะฮะ เราทำการกั้นรอยทุกครั้งทุกคันนะครับ มันเป็นรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆไม่ใช่ว่า เอ่อทำผลงานออกไปแล้วรายละเอียดเราไม่ให้ลูกค้าแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะใช่
ดีไหมวันนี้มีคนมาถือกล้องให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เรียบร้อยโอ้ไม่ถึงสิบนาที
อ่าเรียบร้อย กริปนะครับ
อ่าก็เสร็จอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับการอัปเกรดชุดไฟท้ายนะคะ เพิ่มไฟเลี้ยวนะคะ ตรงชิ้นหัวมุมนะคะ ของเจ้า Kia Carnival นะคะ เป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะจ๊ะเนี่ยหลังจากอัปเกรดเสร็จนะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ สีเหลืองชัดเจนอ่าสวยด้วยและสว่างด้วยนะคะ และเวลาเปิดนะคะ พี่ๆสังเกตนะคะสามจุดด้วยกันนั่นก็คือไฟเลี้ยวเดิม และไฟเลี้ยวที่อัปเกรดจาก DK และไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ สังเกตดีว่าพอเวลาเปิดนะคะ ติดและดับพร้อมกันไม่มี delay ด้วยนะคะโอ้โห สวยงามมากนะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
แถวอาสีลมค่ะ
สีลม นะครับ เราโอ้โหเข้ามาในเมืองที่ปวดหัวเลยนะครับ
รถติดฝนตก
รถติดปวดหัวเลย
<laughs>
อืมครับ
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะคราวนี้ก็ความปลอดภัยมาเต็มนะคะ เพราะว่าถ้าเดิมๆนี่คือลูกค้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือใช้รถใช้อะไรอย่างเงี้ยก็คือห่วงความเรื่องแบบความปลอดภัยนะคะ
คือต้องบอกแบบนี้ครับ ลูกค้าที่ใช้ Kia Carnival ทราบดีว่าไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่างแต่ถ้าเป็นคนอื่น
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ที่เขาไม่ได้ใช้เขาไม่รู้
เขางง
ทีนี้ว่ามีปัญหาเวลาถ้ารถขับจี้กันนะครับ
ค่ะ
หรือว่าหรือว่าไม่ทันสังเกตเป็นจุดอับสายตาก็จะค่อนข้างลำบากนะครับ
ค่ะ ค่ะ มองไม่เห็น ใช่ค่ะ
อันตรายนะ
ใช่ค่ะ
ก็หาทางอะไรให้มันเตะตาซะหน่อยนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าแอบบ่นว่าเอ๊ะทำไมศูนย์ไม่ทำมาให้เลย ทำไมมันไม่ไม่ให้ไฟเลี้ยวมา
นั่นน่ะสิเราก็ไม่รู้นะคะ
นะ
แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะพี่พี่ก็เข้ามาอัปเกรดไฟที่ ดี เค นะคะ เพิ่มความปลอดภัยและความสวยเป็นหลักนะคะ แล้วก็และที่สำคัญนะพี่พี่นะคะ สนใจนะคะสำรองคิวนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียก็ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ
อ่าก็เดี๋ยวพูดถึงลูกค้านิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็พูดได้นะ
ค่ะ
คือลูกค้านะครับท่านนี้นะครับ พี่นกนะ คือละเอียดมากนะครับคือหลังจากที่แบบคุยกับคุยกับเซลล์ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีการติดตั้งชุดไฟเลี้ยวเนี่ย พี่นกตรวจสอบไปที่เพจร้านก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือดีมากนะ ผมก็ฝากบอกไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ว่าลูกค้าทุกท่านควรทำแบบนี้ เพราะอะไรบางทีลูกค้าขับรถเข้ามา จะมาเคลมไฟ
ค่ะ
สุดท้ายทำไม
ไม่ใช่ไฟเรา
ไม่ใช่ไฟเรานะครับอ่าบางคนก็ไปขายบอกว่าเป็นไฟเราอย่างเงี้ย แล้วลูกค้ามาก็เสียความรู้สึกนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะ เพื่อนๆก็ต้อง save ตัวเองนะ จะซื้อสินค้าจะอะไรก็ตรวจสอบนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เช็คโปรไฟล์ร้านโทรถามนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือดีที่สุดนะ
ใช่
ก็ฝากไว้
โอเคจ้ะก็สำหรับเคสงานวันนี้นะคะสำหรับงาน
อ่าครับ
On-site service ก็จบเพียงเท่านี้ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปลุยงานที่หน้าร้านต่อแน่นไม่เบาเหมือนกัน
โอ้โหยาวๆ <laughs> โอเคครับ